โอเคตะวันฉายกับซุปเปอร์บอน
ข่าวด่วนจากปากบิ๊กบอสชาตรีแถลงกลางไลฟ์สดซุปเปอร์บอนถอนชกตะวันฉาย ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ โดยบิ๊กบอสชาตรีได้บอกผ่านไลฟ์สดถึงคู่ของตะวันฉายและซุปเปอร์บอนจะถูกเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากซุปเปอร์บอนมีอาการบาดเจ็บโดยได้กล่าวในไลฟ์ไว้ว่า
โอเคตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนโอเคอันนี้ผมต้องออกข่าวนะ ขอโทษนะซุปเปอร์บอน เขาดึงออกเขาบาดเจ็บขาเขาเจ็บเขาชกไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ทีมผมหาคู่ชกอยู่สำหรับตะวันฉาย หลายคน มีสิทธิ์ชิงแชมป์เสียดายมากจริงๆแต่เราจะจัดปีนี้ 100% เราจะจัดไฟนี้อีกทีหนึ่งปีนี้ ผมเศร้ามากเพราะว่าผมอยากดูจริงๆ แต่ซุปเปอร์บอนเขาบอกว่าเขาบอกทีมผมเขาขาเขามันเตะไม่ได้เดินไม่ได้ มันอะไรเกิดขึ้นเขาเจ็บบาดเจ็บ
ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆสำหรับแฟนหมัดมวยที่รอชมคู่นี้นะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าลูกพี่บอลแกคงซ้อมหนักจริงๆไฟนี้แกก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันถ้าเจ็บแล้วขึ้นมาสู้ก็สู้ได้ไม่เต็มที่เส้นทางของแกก็ไม่ดีคนดูก็ไม่มันอีก ส่วนตอนนี้เราไปดูโอกาสคู่ต่อสู้คนใหม่ของตะวันฉายกันดีกว่าครับส่วนตัวแอดมินเองมองว่าถ้าจะให้เป็นอย่าง mega fight ที่เทียบได้กับการเอาซุปเปอร์บอนมาเจอกับตะวันฉายนาทีนี้ก็คงมีแต่แชมป์โลก kickboxing อย่างชิงกิสอัลลาซอฟแล้วล่ะครับจะได้กลายเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ไปเลยแต่โอกาสเกิดขึ้นน่าจะยากครับแต่ถ้าจะให้มันก็ต้องชิงกิสนี่แหละครับเพราะที่มีอยู่ก็ไม่น่ามีใครสู้กับตะวันฉายได้อย่างสูสีแล้ว และเพื่อนๆคิดว่าใครจะมาเป็นมวยแทนในไฟนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ